เริ่มเราเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้เปิดตัวไปแล้วค่ะ
ครับผม
ตอนพิเศษเออพิเศษแค่ไหนคะ
แบบพิเศษใส่ไข่สี่ฟองเลยครับ
เอ้ ย
สี่ฟองนี้ใส่อะไรบ้าง
เออเป็นไข่ต้มหนึ่งไข่ตุ๋นแล้วก็เป็นไข่พะโล้แล้วก็มีไข่นกกระทาครับผม
เออ
แล้วแล้วไม่มีไข่ต้มอารมณ์ดีเหรอครับ
อุ้ย ไข่ต้มอารมณ์ด
คือผมอียากรู้มากเลยว่าแบบ ที่ที่คิดคนแรกเนี่ยเขาคิดได้ยังไง
วันนี้น้องก้องเหมือนไข่ต้มอารมณ์ดีไหม
<laughs> คือ คือผมเห็นแล้วแบบเออ
อืม เหมือนไหมครับไข่ต้มอารมณ์ดี
เออ
อ่า
มันยังไงล่ะโทมัส
ครับก็น้องก็น้องอารมณ์ดีตลอดเลยครับก็รู้สึกว่าเข้าเข้าดีครับ
อืมเหมือนแมวเป้าครับผม
แมว แมวมาจากไหน
ครับผม
แมวมาจากไหน
ไม่รู้อะคือคือตอนแรกอะก็แค่พูดเล่นๆเฉยๆแล้วสักแป๊บหนึ่งอะพี่โทก็จะแบบหาหาแผ่นเสียงมาเล่นเอง
แมวปะ แมวปะ
เล่นยังไงอ่ะพี่โทเล่นยังไงอ่ะ
แค่เมียวแค่เมียวเมียวเมียวให้ฟังหน่อย
อย่าอย่านี่น้องดิ
แมวเป้าลองเมียวเมียวให้ฟังหน่อยแค่เมียว
น้องเป้าร้อง น้องเป้าร้องเหมียวครับ
ยังไงยังไง หนึ่งสองสาม
พี่ขอหลบได้ไหม
เออ
ขอลมหน่อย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 อ่ะ
ก็คือจะเป็นแมวเป้า
เอายังอ่ะ เมื่อกี้ใครร้องพี่โท
แมวเป้า
แมวเป้าครับ
แม่เป้าเออ
ครับ
ไม่ใช่พี่โท
ไม่ใช่พี่ครับไม่ใช่ผม
อ่ะกลับมาที่ซีรีส์อ่ะพิเศษใส่ไข่สี่ฟองอืมมันแบบตอนที่ ตอนที่เราถ่ายทำหรืออะไรเงี้ยพอแบบ spoil ได้ไหมว่าแบบมันจะขนาดไหนแล้วอะ
เราก็อาจจะยัง spoil เยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าเอา spoil ว่าแบบเร็วๆนี้แบบเร็วมากๆเลย
เออ อันพรุ่งนี้ออนเลย
พรุ่งนี้เลยเหรอหู
คืนนี้เลย
เร็วมากเลยนะเออพรุ่งนี้เหรอ
นี่เขากำลังเตรียมตัว on on แล้วตอนนี้
on ช่องไหน
ครับผม
ช่องฟีดหรือว่า
อาจจะยังเป็นช่วงฟีดเพราะว่า <laughs> ยังไม่ถึงคิว on
ครับก็มีความพิเศษในเรื่องของกี่หมื่นฟ้านั้นน่ะก็คือทุกคนทุกตัวละครได้
เออ
โตแล้วครับผมได้เติบโตแล้ว
อ่าก็จะเล่าแบบถึงแบบผ่านเวลาแบบผ่านเวลาไปแล้วอาจจะเป็นสักแบบสามปี สองปีสามปีอะไรเงี้ยครับ
แต่งงานยัง แต่งงานกันหรือยัง
ครับผม
อุ้ย
ครับก็ มีอะไรให้ลุ้นแน่นอนครับ
เออเป็นเป็น part ช่วงชีวิตที่โตขึ้นนี่หรอ
ครับ เป็น part ช่วงชีวิตที่โตขึ้นครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่าคือตอน part final มันก็โตมากเหมือนกันนะลูกเออ
โต เออมันจะโตแค่ไหน
พี่พี่แบบเออมันยังพี่ยังจำภาพไว้อยู่เลยว่ามันโตมากเหมือนกันนะลูก
ให้ให้พี่ๆเขาทำใจรอว่าน้องๆจะโตกันได้แค่ไหน
ก็น่าจะโตกว่าตอน กี่หมื่นฟ้าสัก
โอ้
นิดนึง ไม่ได้ใส่ครับ
อ่า
กล้องไม่ได้ติด ไม่มีครับกล้อง
เสียงเสียงมันกล้องหรือเสียงน้องกล้อง เสียงมันกล้องหรือเสียงน้องกล้อง
เขาติดพี่ออฟนะถ้ากล้องจำไม่ผิด ไม่ถึงไมค์อย่างนี้เหรอ
ไวเลสไวเลสเฉย
ไม่ได้ติดเลย
พี่โทมีมีไหมลูกอ่ะลองลองล้วงดูสิมีไหมพี่โทมีไหมลูก
ไม่มีเพราะเราไม่ได้ใช้ไวเลสเลย ใช้ไมค์ลอยครับตอน
ใครเอาไมค์มาติด
แป๊บนึงนะครับพี่พี่
ใช่ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน
อาจจะเป็นสัญญาณไวเลส
ใครใช้ wireless ในนี้บ้าง
มันใช้ไวเลสอยู่แล้วแหละแต่หมายถึงว่า
ไม่แต่สมมติว่าใช้สายแป๊บนึงนะลูก wireless ดีกับงานไม่แต่ที่สายคือหมดเลยนะ
อะไรออกออกออกในเวทีเหรอ ก็พูดอะไรอ่ะ
น่าน่าจะแมวเป้าเมื่อกี้เลย
ตายละ ถ้าแมวเป้าออกนี่แบบ สมมติแบบพี่เก่งพี่น้ำปิงสัมภาษณ์อยู่แล้วเมียวขึ้นมานี่แปลกเลยนะ แต่ว่าเข็มจีราเขาจะแบบมีแมวเข้า
เห็นเวลามีแมวอ่ะ
ถึงที่เรามีแมวเป้า
ถ้ามันออกมาตอนนั้น สวัสดีครับก้องครับผม
สวัสดีครับโทมัสก้องครับ
ตอนนี้สัมภาษณ์อยู่หลังเวทีครับ
ไปต่อไหม
มันอยู่ในอันนี้คือ
ไปต่อเลยอ่ะ
ครับผม
กลับมาที่เดิมว่าความโตของแต่ละแต่ละตัวละครมันจะโตขึ้นเนาะ
ใช่ครับแต่ละตัวละครก็จะโตขึ้นเพราะว่าแบบมันผ่านเวลามาพอสมควรอยู่ครับผม ก็ยัง spoil ไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ฝากให้เราติดตามดูแล้วกันนะครับแต่ว่าแบบกี่หมื่นฟ้าเนี่ยเพิ่งจบ อี พี สิบสอง ไปแล้ว
ใช่
แต่ว่าความสนุกกำลังจะกลับมาครับเพราะว่ากี่หมื่นฟ้ากำลังจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งแก๊งลิปูแก๊ง
ใช่ครับ ลูกปู่
ลูกปูก็จะกลับมารวมตัวกัน
ครับ
แล้วแก๊งหมื่นฟ้านี่เขารวมตัวกันไหมครับ
ตีกันแล้ว <laughs>
อ๋อคือแยกกันแล้ว
รวมครับรวมรวมด้วยกัน
กับการกลับมาครั้งนี้มันยาวไหมลูก
ครับ
กี่ อี พี
สาม อีพีครับผม
สามอี พี ครับ ก็กี่หมื่นฟ้าตอนพิเศษหรือ Your Sky of Us นะครับก็จะออนสามตอนครับผม
มันจะฟินแค่ไหนคะเพราะว่าตอนจบคือฟินแบบจิกหมอนไปแล้ว
อีพีสิบสองมันแบบ เออ
ก็คือถ้า
อันนั้นก็พี่ก็เหงื่อแตกไปแล้วนะลูก
แต่พี่
แม่ใจเสียหมดเลยลูก
พี่ไม่ spoil พี่ไม่ spoil
เออ
ก็คือว่ากี่หมื่นฟ้าซีรีส์นะครับ ฟินแล้ว
เออ
เออ
บอกเลยว่า กี่หมื่นฟ้า อี พี พิเศษฟินกว่าอีก
โอ
โอ้้ยจริงปะเนี่ย
มีอะไร มีอะไรให้พี่ๆรอลุ้นได้เลยครับผม
อ่า
ก็คือหลังจาก Happy Ending ของกี่หมื่นฟ้านะครับก็จะมาต่อ
สาม อี พี จะมีรสชาติแบบไหนบ้าง
เออ
เออ
อืม
ก็อาจจะมีเรื่องให้ทุกคนแบบประหลาดใจด้วยนิดนึง
อ่า
เออ น้องก้องเปลี่ยนเป็นพี่โท
ใช่ครับแบบ
เป็นพี่หมื่นฟ้า
แบบ ที่รักกับหมื่นฟ้าเดินเข้าหากัน
เออ
เออ
ที่รักลื่น
เออ
หัวโขกพักสลับร่างเลย
เหรอ
ไหนลองสลับให้ดูได้ไหมลองสลับให้ดูได้ไหม เออ ไหนลองเรียกที่รักไหนลองเรียกที่รักสิลองเรียกที่รักพี่โทรไปที่รัก
เปิด
ที่รักครับ
น้องที่รักคะ
เออ พี่โทบอกหอมหัวแล้วพี่โทบอกหอมหัวหน่อยหอมหัวหน่อย
อ่ะเราเราพี่โทเราเรา
หอมหัวรักหน่อย
เอาหอมหัวรักหน่อยเร็ว
หอมหัวรักน้อง
อ่ะเอาดีๆเอาดี
ฮะ เออน้องที่รักลืมสระผมมาวันนี้เหรอครับ
เนี่ยเดี๋ยวทำไปเล่นนะอ่า
น้องที่รักไม่รู้เรื่อง
ๆเออ
เดี๋ยวตัวเดี๋ยวเป็นกล้องโทมัสนะ
ไม่เอา ไม่ยอมไม่ยอม
ทำได้นะ
ถ้าถ้างั้นขอเอาโจทย์นี้นำเสนอให้กับพี่ออฟได้ลองเสริมเข้าไปสักนิดนึงเนาะ
ใช่ครับเผื่อ เผื่อมีใครอยากแบบ ผมคิดเขาเรื่องคิดเขาเรื่องให้แล้วว่า
เออเออเออ
เดินมากระโดดปุ๊บเป้ง
สลับร่าง
เออแฮชแท็กเปลี่ยนเลย
ก็ตั้งแต่น้องกองได้เจาะหูมานะครับก็ได้โชว์ความแพรวๆแล้วก็ได้โชว์ความขี้แอค
เขียนด้วย
โอ้โห
มาสักรอบใหญ่เลยครับผม
เออ
ครับก็ขอฝากติดตามความแอคของน้องก้องด้วยนะครับ
อยากฝากให้ทุกคนรอติดตามด้วยนะครับเพราะว่า อันนี้ขนาดพี่โทยังไม่เจาะหูนะเนี่ย
อุ้ย
ยังแอคขนาดนี้
เออ
แล้วถ้าจับหมู
จะขนาดไหน
เออนอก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 จากซีรีส์ที่มันจะเตรียมไปฟินแล้วเห็นว่าเดี๋ยวจะมีแฟน
แฟน มีต
fan meet ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
อืมใช่ครับก็จะมี
อ๋อ
Your Sky Fan Meet กันนะครับ
ในวันที่
หกเมษายนนี้ครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศในงานเราจะต้องได้พบเจอกับอะไร บ้าง
ได้พบเจอกับทุกรสชาติของโชว์เลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นโชว์
เปรี้ยวหวานมันเค็ม
อูมามิ
อูมามิเลย
โอ้มีด้วย
รับรองว่านัวครับผม
นัวด้วย
เออดูด้วยโอ้
เพราะว่าจะมาสอนทำกับข้าวกันครับทุกคน
จริงปะ
<laughs> รอเล่นครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสู้นี่สู้เออแล้วก็ซื้อซื้อบัตรได้ได้ยัง
ซื้อบัตรได้ยัง
ซื้อบัตรได้
นั่นน่ะ
ผมก็ว่าน่าจะยังนะครับยังไม่ถึง
อ๋อ
ครับก็
ได้ได้ดูด้วย
ขอ
แต่บอกแฟนๆได้นะว่าให้
เตรียมตัว
กลุ่ม
เออ
ใช่ครับก็ทุกคนก็เตรียมตัว ให้ดีๆแปลกๆทุกคนก็เตรียมตัวนะครับผมเพราะว่า ถ้ามัน <laughs> ทุกคนก็เตรียมนิ้วเตรียมเน็ตให้พร้อมนะครับเพราะ
ต้องมี เออไว้กด
เออ
ว่าออนเมื่อแบบเปิดให้จองปุ๊บให้กดปั๊บเลยเพราะว่ารับรองว่าสนุกแน่นอนครับผมผมแบบรู้แบบ
อ่ะ
playlist มาแล้วว่าแบบมีอะไรบ้าง
อ่า
ร้องร้อยกว่าเพลง
ไม่ครับประมาณสามร้อยห้าสิบเพลง
สามร้อยห้าสิบ
ครับ ก็จะเป็นแฟนมีตที่
เป็นแฟนมีตประมาณจัดวันเดือนนะครับผม
สี่เดือน
ดีเลย
ไม่หยุด
ไม่หยุด
ก็คืออยู่ด้วยกันสี่เดือน
ใช่ครับ
ไม่หยุดแต่ไม่หย่อนนะครับ
ใช่ครับผม
ครับก็ ขอฝากติดตาม Your Sky Fan Meet ด้วยนะครับผมก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Official ครับ
อ่า
อ่ะพี่โทอวยพรพวกเขาได้กดบัตรได้
เรามีคาถาไหมเรามีคาถาไหม
เพราะมันเป็นเออ
เออ
มันมีคาถามาคาถา
คาถาคาถา
ผมผมมีคาถาแน่นอนครับ
อ่ามามามา
เพราะว่าแบบ ช่วงนี้อินกับกับการใช้พลังวิเศษ
เออ
เออ
อ่ะ
ดูการ์ตูนมา
เออมา
โอมมลึกกึกกึ๋ย อ่ะจบแล้ว
ก็
เพียงนี่ขอให้ทุกคนกดบัตรได้นะครับผม
ให้
ความคาดหวังพี่
ผมก็ดอกพี่สูงเกินไป
พี่ขอโทษด้วย วัน
พี่โทมีไหมคะ
พี่โทมีไหมคะ
คาถา
เออคาถากดบัตรมีไหม
ค่ะ
เดี๋ยวน้องเต็มมุกแล้วนะ
เออ
ทุกคนต้องเตรียมกันนะ
พี่พี่พี่รู้ใจผมดีเกิน
เออ
ครับวันนี้จะไม่ไม่มาเล่นมุกครับ
เฮ้ย
วันนี้มาเป็นกี่หมื่นฟ้าแบบเวอร์ชันโตขึ้นแล้ว
เอา
ไม่ทันแล้วเมื่อกี้
เริ่มเป็นแมวเต้าแล้วอ่ะ
คือน้องก้องส่งมาแล้วพี่ๆก็คาดหวังครับผมก็เลยต้องท
โอ้
เออ
ำครับก็ วันนี้จะมาอวยพรครับ
ค่ะ
ยกมือยกมือนะ
ทุกคน
เอามา
ครับก็ขอให้ทุกคน กดบัตร Fan Meet Your Sky ให้ได้นะครับแล้วก็ขอให้มาเจอกับพวกเราแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนนั้น
อืม
happy happy นะครับผมก็ขอให้ได้ front row เลยนะครับ
อ่า โอ้
ขอ front row อีกทีนะคะ
front row ครับ
เออ เอาไหมล่ะกล้องเอาไหมล่ะ
ครับผม
ฟอนโลไหมล่ะ
คือผม ผมเหรอ ครับผมก็อยากได้ follow
ไม่เล่นค่ะไม่เล่น
โอเคค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ